เอาละฮะทุกคนก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะ วันนี้เราก็จะมา สุ่มเป็น S นั่นเองนะทุกคนเป็นคาตานะแล้วก็ไอวอลนั่นเองนะ มาดูกันว่าจะได้ไหมนะ โอเค นะ ก็คือมัน ก็มาได้ประมาณมัน ตั้งแต่วันที่1อะทุกคน มันก็มาตั้งแต่วันที่1นั่นแหละ นะ ก็ เป็นกิจกรรมในเว็บนะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเรามีกี่ฝานะ ก็คือไปขอเพื่อนมานั่นแหละเพื่อนกินบ่อยนั่นเองนะทุกคน โอเค มาดูกันว่าจะมีกี่ฝา หันไปกันเลยโอเคนะทุกคนมาดูกันว่ามีกี่ฝานะทุกคน ก็มานับกันนะ ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ฝานั่นเองนะทุกคน ก็จะแลกได้ประมาณ6กล่อง นี่ก็จะมีโค้ดเนี่ย โฟกัสสิเว้ย ยังวะ แนมเห็นไหมวะ มองไม่เห็นก็ช่างมัน เดี๋ยวเราเอาไปเติมในเกมกันดีกว่า ไปกันเลย โอเคนะทุกคนทั้งหมดก็มี 12 ฝา ตีเป็นกล่องก็ประมาณ 6 กล่องนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเติมในเว็บแป๊บนะ เดี๋ยวเราเข้าผิดนะ ปั๊บ เข้าเว็บแป๊บนี่ เข้าไปกันเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่ล็อกอินมันก็จะมีให้ล็อกอินนั่นเองนะ ส่วนตัวนี้ล็อกอินด้วย Facebook นะก็มีให้เพิ่มช่องด้วยนี่ มีเป็นกี่ช่องเนี่ย10 ช่องหรือเปล่านะ ก็ขออนุญาตเติมแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเติมเสร็จเดี๋ยวจะมาแลกให้ดูนะ โอเค เติมแป๊บนะทุกคน โอเค ไปกันเลย โอเคนะทุกคน เราก็เติมเรียบร้อยหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแลกให้ดูดีกว่านะ ว่าจะ อันนี้ทั้งหมด10อันนะทุกคน เดี๋ยวแลกให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ กดแลกไปเลยนะปั๊บ นี่ได้5กล่อง ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคน 5กล่องเนาะ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตไปแลกอีก2โค้ดนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ออกเกมเข้าใหม่ไปรับกันที่จดหมายเลยนะทุกคน ก็ไปกันเลย โอเคนะทุกคน เข้าเกมมาแล้วนะ โอเคเราก็จะมารับเป็น6กล่อง เดี๋ยวนี่ไง เข้ามาแล้วนะ โอเคได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเรารับทั้งหมดไปเลยนะ นี่ รับทั้งหมดไปเลยนะทุกคน ปั๊บ 6 กล่องนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ ไปสุ่มกันทีละกล่องในคลังกันเลยนะ ทุกคน โอเค โอเค มานะทุกคน ว่าจะได้ไหม6กล่อง ขอเหอะ GM อยากได้นะทุกคน แต่ก็ขอฝาเพื่อนมาเพื่อนชอบกินนะทุกคน โอ้ เกลือนะทุกคน อ่ะ เอาอีกกล่องก่อน โอเค สุ่มอีกฝาหนึ่งปั๊บ โอ้โห ขอเหอะ ขอเหอะ ไม่ไอวอลก็คาตานะ เอาอีกฝาหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวเราต้องใช้สูตรนิดนึงละ แต่งไก่แม่ง โอเค ขอเหอะมา อันสุดท้าย one two three two three ไม่น่า ได้ของซ้ำด้วยนะทุกคน สรุปคลิปนี้ไม่ได้อะไรนะทุกคน โอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะทุกคนก็ กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย จ้า